สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึง Gloriette แล้วนะคะ ข้างในนี้จะมีร้านอาหารด้วยนะคะ ข้างหน้า Gloriette เราก็สามารถมายืนถ่ายรูปชมวิวสวยๆนะคะ ของจริงสวยมากๆเลย ข้างหน้า Gloriette นอกจากจะมีวิวสวยๆแล้วยังมีสระน้ำที่กว้างมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ จำได้ว่าเมื่อก่อนนี้ เวลาที่รถบัสมาถึงตรงจุดชมวิวของ Gloriette แล้วเขาจะให้นักท่องเที่ยวพักประมาณ 10-15 นาทีเพื่อที่จะชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปสวยๆค่ะ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงไม่จอดนะคะ เขาขับแล้วก็ผ่านเลยไปเลยค่ะทุกคน ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Obeliskenbrunnen ค่ะ แต่ความสำคัญเอไม่รู้ความเป็นไปเป็นมาจริงๆค่ะว่ามีความสำคัญยังไงนะคะ นี่เดี๋ยวจะให้ดูต้นไม้นะคะ ทุกคนที่นี่ก็ปลูกต้นไม้เยอะมากๆ แล้วเขาก็ตัดเป็นทรงสวยๆนะคะ ยิ่งเวลามาที่หน้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ จะเป็นสีเหลืองอร่ามสวยมากๆค่ะทุกคน นี่นะคะ ต้นไม้ก็โค้งหากันเขาตัดเป็นทรงได้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นทางเดินตรงกลางนะคะ เมื่อก่อนนี้เอมาที่นี่บ่อยมากๆค่ะ มากับลูกชาย พามาเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็พามาเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ เพราะว่าต้นไม้เยอะร่มรื่นดีมากๆค่ะ
คนลงหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงสถานีที่เราขึ้นมาเมื่อกี้แล้ว
ตอนนี้รถก็จอดรอผู้โดยสารนะคะ รถคันนี้ก็เป็นรถบริการนักท่องเที่ยวเหมือนกันค่ะ ราคาตั๋วแค่ 6 ยูโรค่ะตอนนี้ รถรางคันนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีที่สำหรับแฮนดิแคปสำหรับคนพิการนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ เขาเปิดท้ายรถก็สามารถนำรถเข็นขึ้นมาได้เลยค่ะ ตอนนี้รถก็ขับมาถึงข้างหน้าปราสาทSchönbrunnแล้วนะคะ เป็นทางเข้าด้านหน้าค่ะ ที่นี่เขามีรถม้าไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ไว้นั่งชมวิวสวยๆนะคะ แต่เอยังไม่เคยลองนั่งดูเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสมาเที่ยวเวียนนาอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่Schönbrunnนะคะ สวยมากๆเลยค่ะยิ่งด้านหลังนะคะ จะเป็นเขาจะปลูกดอกไม้ไว้เต็มเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็สามารถมองไปวิวไปข้างบนเขานะคะ ตรงที่เรานั่งรถผ่านมาตรง Gloriette นะคะ เราสามารถเดินขึ้นไปบนนั้นได้ แล้วก็ไปชมวิวนะคะ
นี่เหรอลูกป๊าป๊าอันนี้อะไรครับ Was ist das ป๊าป๊า
Da sind Wohnungen und da ist eine, da Wohnungen.
Palast. Wohnung.
Und da kommt die Wagenburg, da waren wir auch mal drinnen, als die kleine.
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่2ที่รถจอดแล้วนะคะ เขาเรียกว่าวาเกนบวก เอเคยเข้าไปดูแล้วนะคะ ข้างในก็จะมีพวกรถม้าต่างๆที่พระราชวงศ์แล้วก็พระมหากษัตริย์เขาใช้สมัยก่อนค่ะ แต่จำไม่ได้แล้วนะคะว่าบัตรเข้าชมเท่าไหร่ แต่ก็แพงเหมือนกันนะคะ
Ja, ist auch sowas, wo wir jetzt sitzen.
ระหว่างทางที่เรานั่งรถเขาจะมีเสียงบรรยายให้เราฟังด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดเสียงนะคะ แล้วก็จะมีหูฟังให้เราด้วย แต่โบกี้นี้รู้สึกว่าวันนี้เสียงจะพังนะคะ เกือบถึงทางที่เราขึ้นรถแล้วค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสวนไว้ให้คนเดินเล่นนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แต่เขาบอกไว้ว่าห้ามมาปิกนิกนะคะทุกคน วันนี้เอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย